วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ขาย เรามาดูอันแรกกันค่ะ มีตำหนิตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ส่วนนอกนั้นก็ไม่มีตำหนิ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลดเหลือ ร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เราขอบีบ นะ
ท่านทางแสดงคะวันที่เราได้ช่วยเหลือทั้งสี่ท่านกลับมา ในวันนั้นเราได้ทำอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ใหญ่นะ อันนี้เขียนเป็น Hello Kitty นะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นบันคิตตี้ มีตำหนิตรงนี้ลดเหลือ ยี่สิบห้า ปังยาวราดซอสสีชมพู ยี่สิบห้า บาท เซตของชักบัน ไอศกรีมราคุมะ สกุชชี่รอยเท้า เอ่อ โดนัท คิตตี้มีลายเส้น แล้วก็ เอ่อ มาการองคิตตี้นะคะ เซตนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ครัวซองมีตำหนิตรงนี้ ยี่สิบ ลดเหลือ สิบห้า หัวดิสนีย์ใหญ่ รูปกระรอกเหลืออยู่ตัวเดียว แพ็กเกจยักษ์จาก สองร้อยห้าสิบ ลดเหลือ สองร้อย ปังแผ่นเวเดอร์หน้าสวิตแพ็กเกจยักษ์จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ทำอย่างไรที่จะไม่ให้คนไทย
เมลอนบัน
มีคำแนะนำ
มีหน้า จาก เอ้ย ก็ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยนะคะ พูดผิด ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ ปังยาว หน้าขนตา ยี่สิบห้า บาท ขนมปังสอดไส้ครีม ยี่สิบห้า บาท บันคิตตี้ สามสิบ บาท เค้ก สามสิบ บาท เมลอนบันคิตตี้ สามสิบ รอยเท้ากับโดนัท สามสิบ เต่า หนึ่งร้อยห้าสิบ
Hello Kitty
สกุชชี่ มัชเมลโล่ แล้วก็ครัวซอง เจ็ดสิบ